ตั้งแต่ผมเกิดมาผมก็อยู่ในธุรกิจหมูที่บ้านทำธุรกิจหมูมาตลอดเนี่ยไม่เคยเจอราคาสูงขนาดนี้นะตอนนี้มัน break new high ขึ้นมาแล้วมัน break ไปไกลมากเลย เพราะฉะนั้นมันบ่งบอกได้ชัดเจนเลยว่า supply มันขาดมหาศาลนะ
ลูกค้าลดลงบ้างจำนวนก็ลดลงบ้างจาก5โลก็เหลือโลครึ่งโลเดียวครึ่งโลอย่างเงี้ยครับมันไม่เหมือนแต่ก่อนเพราะว่าหมูมันแพงมากจากครึ่งโลบางที2ขีดยังมีเลย
ว่าการที่หมูมันแพงเนี่ยเพราะว่าต้นทุนเขาสูงใช่ไหมไม่ใช่ว่าเขียงเรามาขึ้นเองมันต้องมาจาก นะตั้งแต่ต้นเหตุใช่ไหมของเรานี่มันปลายเหตุใช่ปะ
ปัญหาสำคัญก็คือเกิดขึ้นเนื่องจาก มีการพบการระบาดรายงาน ของสื่อมวลชนเองนะครับรายงานของรัฐเองอย่าง ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนะครับเมื่อปี 2562 นู่นแล้วนะครับ ผมคำนวณแล้วเนี่ยก็กินเวลาประมาณ2ปีกว่านะแต่ว่า กรมปศุสัตว์ก็ไม่ได้ยอมรับ การระบาดอย่างเป็นทางการเหตุผลก็คือว่าเราต้องการปกป้อง การส่งออกนะครับของอุตสาหกรรมการเลี้ยงสัตว์ในประเทศไทยคือถ้าดูเนี่ยบริษัท ที่เกี่ยวข้องกับการส่งออกซึ่งแน่นอนเป็นบริษัทขนาดใหญ่แน่ๆนะครับได้ผลประโยชน์เนี่ยผมคิดว่าคร่าวๆเนี่ยประมาณสัก 15,000 ถึง 20,000 ล้านบาทนะครับจากกระบวนการที่เกิดโรคระบาด ในภูมิภาคนี้นะครับแต่ว่าเราแลกสิ่งนี้เนี่ยกับอะไรอันที่หนึ่งเลยนะครับก็คือการสูญเสียผู้เลี้ยงหมูรายย่อยนะครับไปเป็นจำนวนมากตัวเลขคร่าวๆที่เขาระบุว่าประมาณ 50% ของการเลี้ยงหมูที่หายไปเนี่ยคือส่วนที่หายไปส่วนใหญ่เนี่ยก็คือ ผู้เลี้ยงหมูรายย่อยและรายกลางนะครับไม่ใช่รายใหญ่รายใหญ่กระทบบ้างนะครับแต่ว่า สายป่านเขายาวเพียงพอที่จะฟื้นกิจการของเขาขึ้นมาได้นะครับ อันที่สองอันนี้ก็ใหญ่ไม่แพ้กันเลยนะครับผู้เชี่ยวชาญที่วิเคราะห์เรื่องของการฟื้นฟูการเลี้ยงหมูในไทยเนี่ยบอกว่าเรื่องนี้ สำหรับไทยเนี่ยสถานการณ์เลวร้ายกว่าเกิดขึ้นในจีนและใน เวียดนามนะครับ การฟื้นฟูอย่างน้อยต้องใช้เวลา2ปีนะครับ คนไทยจะต้องซื้อหมูในราคาแพงต่อไปอีก2ปีนะครับ และราคาที่แพงขึ้นนั้นก็ไม่ใช่ว่าจะสามารถลดลงได้ง่ายๆนะครับ ค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนะครับก็จะมหาศาลขนาดไหนนะครับอันนั้นประการที่2เรื่องผู้บริโภคแต่ยังไม่จบนะครับนอกเหนือเราจะเจอ หมูราคาแพงแล้วนะครับโปรตีนอื่นที่เป็นโปรตีนทางเลือกสำคัญที่คนไทย พึ่งพานะครับเป็นหลักนะครับก็คือเนื้อไก่และไข่นั้นเนี่ย ก็จะมีราคาแพงขึ้นไปด้วยนะครับนี่คือ ผลกระทบที่เป็นรูปธรรมที่สุดนะครับของการ จัดการเรื่องโรคระบาดและนโยบายของหน่วยงานของรัฐและรัฐที่กำกับดูแลเรื่องนี้นะครับที่ไร้ประสิทธิภาพ
Key success ของฟาร์มที่รอดผมเชื่อว่าเหมือนกันทุกที่ครับคือเรื่อง biosecurity ก็คือการป้องกันเชื้อโรคไม่ให้เข้าไปในพื้นที่เลี้ยงไม่ให้เชื้อโรคไปถึงตัวหมูได้บางที่ระบบสลับซับซ้อนหลักๆคือต้องฆ่าเชื้อกันทุกวิถีทางไม่ให้เชื้อเข้าสู่ฟาร์มได้ฆ่าเชื้อทั้งตัววัตถุดิบอาหารสัตว์ อุปกรณ์ทุกอย่างที่จะเอาเข้าฟาร์มคนที่เข้าออก บางฟาร์มเนี่ยพนักงานเนี่ยไม่สามารถออกนอกฟาร์มได้เป็นเดือนๆคือระบบมันต้องถึงขนาดนี้ถึงจะทำให้ฟาร์มอยู่รอดได้นะปัจจุบันซึ่งมันก็พ่วงมาด้วยต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้น ซึ่งหลายๆคนก็พูดถึงไปแล้วว่าไอ้การทำระบบ biosecurity แบบเต็มรูปแบบเนี่ยมันเพิ่มต้นทุนภาระให้กับฟาร์มมากมายมหาศาลพอสมควร ในความคิดเห็นผมนะคือเดิมเนี่ยรัฐก็เข้ามาจัดการแค่นโยบายที่ออกมาอาจจะไม่ถูกต้องคือถ้าเทียบจาก ประเทศอื่นๆที่เขาเคย success ในการแก้ปัญหาเนี่ยเขาให้ subsidy ก็คือใช้ผลประโยชน์ทางบวกในการจูงใจในการแก้ปัญหามากกว่าการลงโทษ อย่างในประเทศยุโรปที่เขาเคยประสบปัญหามาคือใครมีปัญหาโรคนี้ก็แจ้งทางหน่วยงานไปหน่วยงานเข้ามาจัดการแล้วก็ชดเชยให้ทั้งหมดแล้วก็มีการทำลาย stamp out หมูออกไปจากฟาร์มเพราะฉะนั้นการระบาดของโรคนี้มันไม่เกิดแต่ว่าในไทยเนี่ยผมว่า ส่วนตัวก็อาจจะมองเรื่องงบประมาณหรือว่าอะไรที่มันไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นการที่จะมาชดเชยผู้เลี้ยงทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นไปได้ยากเพราะฉะนั้นถ้าตามกฎหมายฟาร์มที่เจอโรคนี้ ปศุสัตว์รับทราบก็ต้องทำลายหมูทั้งหมดมันส่วนใหญ่มันไปในเชิงบทลงโทษเป็นหลัก ฟาร์มขนาดย่อยอาจจะมีการชดเชยจากหน่วยงานรัฐแต่ก็ชดเชยไม่เต็มร้อยชดเชย 75% และยังต้องรอระยะเวลากว่าจะได้เงินชดเชยเนี่ย5เดือน9เดือนในระหว่าง5เดือนเนี้ยที่เขาไม่มีรายได้เขาจะอยู่ยังไง9เดือนไม่มีรายได้เขาจะอยู่ยังไง พอนโยบายมันออกมาในเชิงเนี้ยมันทำให้เกิดการลักลอบ นำหมูที่เป็นโรคหรือหมูที่อยู่ในฟาร์มเดียวกันกับที่เกิดโรคแต่ยังไม่แสดงอาการเนี่ย เขาก็ต้องลักลอบนำออกไปขาย เพื่อที่จะเอาชีวิตรอดนะอันนี้เราก็ต้องเข้าใจเขาเพราะว่าเขาก็บางคนก็เป็นเงินทั้งชีวิตเขาที่ลงทุนไปกับส่วนนี้แล้วจะเอาไปฝังลงดินแล้วนั่งรออีก5เดือน เพื่อที่จะได้เงินชดเชยมันก็ไม่ได้อันนี้ยังไม่พูดรวมถึงฟาร์มในขนาดรายกลาง รายใหญ่ ที่พบเจอเรื่องโรคเลยนะเพราะว่าในส่วนนี้ไม่ได้มีการชดเชยเลยเพราะว่าการจะชดเชยฟาร์มขนาดใหญ่หรือฟาร์มขนาดกลางที่เจอโรคเนี่ยโอ้โหฟาร์มหนึ่งต้องใช้เงินเป็นร้อยล้าน ถึงหลายร้อยล้านเพื่อที่จะไปชดเชยหมูทั้งระบบของเขาเนี่ยก็เข้าใจว่ามันก็ต้องใช้เงินมากมายมหาศาลสุดท้ายมันก็ออกมาในรูปฟาร์มไหนมีปัญหาก็ต้องรีบระบายหมูออก หมูที่เป็นโรคเข้าสู่ตลาดมากมันก็ทำให้ load เชื้อที่มันปนเปื้อนอยู่ในสภาวะแวดล้อมมันสูงขึ้นเรื่อยๆมันก็พร้อมที่จะไปกระจายตัวไปติดกับฟาร์มในทุกพื้นที่ผมก็เลยคิดว่านี่มันเป็นสาเหตุที่ทำให้ไทยมันมาถึงณจุดนี้
ปัญหาใหญ่ที่สุดที่จะเริ่มต้นการแก้เรื่องนี้ได้คือการยอมรับความจริงว่าเกิดโรคระบาดขึ้นนะครับไม่งั้นเราไม่สามารถตั้งต้นแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้แน่ๆตอนนี้ที่ผ่านมาเราคงเห็นนะครับว่ารัฐบาลก็กล้ากลัวนะครับอย่างการกำหนดงบประมาณอะไรทั้งหลายแหล่ในเมื่อคุณไม่ยอมรับว่าเกิดการระบาดคุณจะเยียวยาเกษตรกรนะครับคุณจะมีโครงการฟื้นฟูนะครับซึ่งต้องใช้งบประมาณเนี่ยมากมายได้อย่างไรใช่ไหมครับการฟื้นฟูอุตสาหกรรมนี้เนี่ยก็คือการฟื้นฟู เกษตรกรรายย่อยและรายกลางนะครับสร้างความ ยั่งยืนและเป็นธรรมในระบบการเลี้ยงสัตว์พวกนี้นะครับ ไม่ใช่การฟื้นฟูอุตสาหกรรมในเชิงภาพรวมนะครับเพราะถ้าเป็นแบบนั้นที่สุดแล้วเนี่ยก็จะเป็นการส่งเสริมให้พวกรายใหญ่เข้ามาครอบครองตลาด มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับที่โรคระบาดเนี่ยมันก็เอื้ออำนวยไปสู่ทิศทางนั้นอยู่แล้วเหมือนที่เราเห็นใช่ไหมครับปัญหาเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับเรื่องกฎหมายและนโยบายของประเทศเรื่องการแข่งขันทางการค้านะครับซึ่ง บทเรียน ในช่วงเกือบ 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราพบว่า กฎหมายแข่งขันทางการค้าและการบังคับใช้ของเราเนี่ยล้มเหลวแทบจะสิ้นเชิงนะครับ สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าเสียงของกรรมการแข่งขันการค้าเนี่ยเสียงส่วนใหญ่นะครับก็ยังเอื้อเฟื้อต่ออุตสาหกรรมผูกขาดพวกนั้นอยู่ดีดังกรณีที่เราเห็นการควบรวมกิจการค้าปลีกขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นมา 2-3 ครั้งนะครับในอดีตเพราะฉะนั้น นอกเหนือหรอกจากเราจะต้องมีนโยบายและมาตรการระยะสั้นที่ว่าแล้วเนี่ยในเชิงโครงสร้างทางกฎหมายนะครับ จำเป็นต้องมีการปฏิรูปอย่างแท้จริงนะครับเพื่อ ไม่ให้เกิดการรวมศูนย์และผูกขาดในระบบอาหารมากไปกว่าที่เป็นอยู่นะครับและหากการแก้กฎหมายทำไม่ได้เนี่ยผมคิดว่าการแก้รัฐธรรมนูญนะครับก็อาจจะจำเป็นที่จะต้อง ตราเรื่องนี้ไว้อย่างชัดเจนนะครับเพื่อให้เราสามารถหลุดพ้นจาก วงจรอุบาทพวกนี้ไปได้ครับ
ถ้าอยากจะส่งเสียงไปถึงรัฐบาลหลักๆก็พยายามอย่าออกเงื่อนไขอะไรเยอะ ให้เอกชนมีความลำบากมากไปกว่านี้ก็อยากจะชี้แจงรัฐบาลว่าทุกวันนี้เอกชนเองก็มีความลำบากมากอยู่แล้วในการบริหารจัดการตัวเอง การที่รัฐออกมาเพิ่มเงื่อนไขมาตรการเอกสาร มากขึ้นเนี่ยมันไม่จูงใจให้ผู้ประกอบการ จะขยายหรือว่าจะประกอบการต่อนะกับคนที่โดนโรคกันไปแล้วเองเจอเงื่อนไขรัฐเนี่ย มากๆไม่อยากจะกลับมา นั้นก็อยากให้รัฐช่วยอำนวยความสะดวกมากกว่าการจะออกนโยบายอะไรมาอยากให้เป็นนโยบายเพื่อการส่งเสริมไม่อยากให้เป็นนโยบายเพื่อการตรวจสอบควบคุมมากนักบางอย่างก็อาจจะอยากให้ปล่อยไป <laughs> ให้ตลาดมัน ให้ผู้ประกอบการเนี่ยหายใจได้คล่องหน่อยเพราะทุกวันนี้ก็จะหายใจไม่ทั่วท้องกันอยู่แล้วเพราะสถานการณ์โลกมันก็ยังรุมเร้าอยู่
ถ้าหากจะฝากอะไรได้นะครับก็คือ ก็คงฝากว่า ทิศทางของ รัฐในอนาคตเนี่ยนะครับ ตอนนี้ผมว่าประเทศไทยมันถึงที่สุดแล้วนะคือมาดูจากไอ้ผลกระทบจากข้าวยากหมากแพงคราวนี้เนี่ยว่าการบริหารประเทศเนี่ยต้องมุ่งไปสู่การสร้างความเป็นธรรมทางเศรษฐกิจให้กับคนเล็กคนน้อยนะครับแล้วก็ คำนึงถึงผลประโยชน์ของ ผู้บริโภคและคนส่วนใหญ่อย่างแท้จริงครับ